เอาละค่ะทีนี้ไปต่อกันที่ประเด็นการเมืองในบ้านเรานะคะคุณอัครเดชค่ะก็เชื่อนะคะว่าผู้ใหญ่ของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะมีการพูดคุยและเคลียร์ปัญหากันเร็วๆนี้นะคะย้ำว่าการคุยกันเป็นทางออกในการแก้ปัญหาให้กับพรรคนะคะและก็มั่นใจว่าพรรคเนี่ยไปต่อได้ไม่ซ้ำรอยพลังประชารัฐปัดนะคะว่าไม่ได้ยินดีลเอกนัฏล้มพีรพันธ์ค่ะ ที่รัฐสภาค่ะประเด็นนี้เนี่ยนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะพูดถึงปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคขณะนี้คุณอัครเดชบอกว่ายังไม่มีการนัดประชุมอะไรเพื่อแก้ปัญหาเพราะว่าอยู่ในช่วงของปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรและสสก็ลงพื้นที่โดยจะกลับมาอีกครั้งค่ะในช่วงเปิดสมัยวันที่3กรกฎาคม ก็เลยถามว่าจะมีสสเป็นตัวกลางในการประสานรอยร้าวครั้งนี้หรือไม่คุณอัครเดชบอกว่าในกลุ่มไลน์พรรคเนี่ยเงียบกริบค่ะเงียบมากยังไม่มีการคุยอะไรกันก็เข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยนายเอกนัฏเลขาธิการพรรคได้ชี้แจงผ่านสื่อต่างๆครบแล้วซึ่งก็เป็นไปตามที่ชี้แจงค่ะถามว่ากังวลว่าจะกระทบกับฐานเสียงหรือไม่นายอัครเดชบอกว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ต้องติดตามแล้วก็ฟังเลขาธิการพรรคในการชี้แจงสสทุกคนก็เคารพการทำหน้าที่ของเลขาธิการพรรคทั้งฝั่งที่มีชื่อในหนังสือและไม่มีชื่อทุกคนเข้าใจว่ายังอยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติต้องฟังเลขาธิการพรรค ถามไปว่ากรณีที่เลขาธิการพรรคระบุว่าเอกสารที่เปิดออกมาเนี่ยเป็นการปลอมลายเซ็นของสสนะคะ โฆษกรวมไทยสร้างชาติบอกว่าก็เป็นหน้าที่ของสสเจ้าของลายเซ็นก็ต้องเอามาชี้แจงค่ะตนเองเนี่ยตอบไม่ได้ว่าเป็นลายเซ็นจริงหรือไม่ตนเองยังไม่ได้คุยกับเพื่อนสสรวมถึงหัวหน้าและเลขาธิการพรรคยังไม่ได้มีการสื่อสารกันทางไลน์ของพรรคคิดว่าคงจะมีการสื่อสารทางอื่นก็คือโทรศัพท์พูดคุยกันมากกว่าเหมือนอย่างที่เลขาธิการพรรคเนี่ยท่านบอกว่าได้โทรคุยกับสสแต่ละคนซึ่งรายละเอียดต้องรอเลขาธิการพรรคออกมาชี้แจงนะคะจึงจะชัดเจน ถามถึงนายสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรคนะคะที่ประกาศว่าไม่สามารถพูดคุยกับนายเอกนัฏได้เนื่องจากเคยมีความพยายามล้มนายพีรพันธ์ให้ลงจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค นายอัครเดชบอกว่ายังไม่เคยได้ยินว่านายสุชาติเนี่ยให้สัมภาษณ์อย่างนั้นแล้วก็ยังไม่ได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของนายสุชาติเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะขอไปติดตามก่อนก็แล้วกันว่าท่านเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไร แต่โดยหลักใหญ่ตนเองคิดว่าต้องคุยกันเพราะว่าการพูดคุยเป็นเวทีในการแก้ปัญหาปัญหาการเมืองก็ต้องใช้การเมืองแก้ปัญหาเพราะทั้งนายเอกนัฏและนายสุชาติก็เป็นรัฐมนตรีและผู้ใหญ่ของพรรคทั้งคู่ดังนั้นการคุยกันจะเป็นทางออกในการแก้ปัญหาให้กับพรรคค่ะ ถามต่อว่าที่ผ่านมามีความพยายามล็อบบี้เพื่อล้มนายพีรพันธ์หรือไม่ คุณอัครเดชบอกว่าในฐานะที่เป็นสสของพรรคนะไม่เคยได้ยินดีลนี้ค่ะแต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเนี่ยต้องไปถามนายสุชาติเองตนเองตอบไม่ได้ถามต่อว่าจะเร่งแก้ปัญหาภายในพรรคอย่างไร นายอัครเดชบอกว่าวันนี้เนี่ยถือว่าสุดแล้วคิดว่าคงไม่มีสุดกว่านี้ค่ะเชื่อว่าสถานการณ์ของพรรคก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะทุกคนได้แสดงความเห็นออกมาแล้วจากนี้น่าจะเป็นเวทีคุยกันในพรรคเมื่อเปิดสมัยประชุมสภาก็คงจะมีการประชุมพรรคและคุยกันในการแก้ปัญหานี้และเชื่อว่าหากมีการคุยกันสถานการณ์ในพรรคก็จะดีขึ้นคิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไปต่อได้ค่ะโดยพยายามทำให้พรรคเป็นที่พึ่งของประชาชน ถามต่อว่ากังวลหรือไม่นะคะว่ารวมไทยสร้างชาติจะซ้ำรอยพลังประชารัฐ นายอัครเดชบอกว่าบริบทของสองพรรคนั้นต่างกันไม่เหมือนกันทั้งบุคคลและสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆตนเองคิดว่าอย่าไปด่วนสรุปว่ารวมไทยสร้างชาติจะเหมือนพลังประชารัฐเพราะรวมไทยสร้างชาติมาถึงจุดนี้ได้จากการสนับสนุนของประชาชนเมื่อมีปัญหาจึงคิดว่าผู้บริหารพรรคจะต้องกลับไปคิดถึงประชาชนดังนั้นคาดหวังว่าจะมีการคุยกันในพรรคโดยไม่ได้พูดคุยกันแค่2ฝ่ายเพราะว่าเลขาธิการพรรคเนี่ยก็บอกแล้วว่าไม่มีฝ่ายพร้อมจะดูแลสสทั้ง36คนแต่อาจจะมีการคลาดเคลื่อนและสื่อสารที่ไม่ครบถ้วนบ้างก็ต้องพูดคุยกันเชื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆถามอีกนะคะว่าคิดว่านายสุชาติเนี่ยเขาจะใช้โมเดลเหมือนกับพรรคกล้าธรรมที่แยกตัวออกไปจากพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นะคะนายอัครเดชก็เลยย้ำบริบทของสองพรรคไม่เหมือนกันตนเองไม่เคยได้ยินว่านายสุชาติจะใช้โมเดลพรรคกล้าธรรมขอให้ได้ยินกับหูก่อนค่ะเพราะที่ผ่านมาได้ยินจากสื่อและนักวิเคราะห์เท่านั้นและจริงๆแล้วเนี่ยทั้งนายสุชาตินายเอกนัฏก็มีเจตนาที่ดีที่อยากให้พรรคทำงานให้กับประชาชนจึงคาดว่าการพูดคุยจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ